คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับมีแนวทางมาสู่พี่สู่น้องเด้อครับผม อาจารย์เพิ่นก็อยู่ทางโคราชเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีนามว่าอาจารย์ คำฟ้าครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นอาจารย์ก็ว่าเขาดีเด้อครับผมก็เลยอยากจะ นำเสนอ อาอาจารย์ก็อยากมาเป็นสะพานบุญนำครับผมก็ลองไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับอาจารย์คำฟ้าครับผม ไปเบิ่งสถิติเรื่องราวของอาจารย์ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง อาจารย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ กลับมาเชียร์สวัสดีอาจารย์เด้อครับผม
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์อยู่โคราชมาครับผม
อยู่โคราชครับผม
ครับ
โอ้อาจารย์คือเว้าม่วนแท้วะ
ครับเสียงอาจารย์หนุ่มมากเลยครับ
<chuckles>
<laughs> ทหารเป็นทหารข้าราชการบำนาญนะ
โอ้ครับ
เกษียณมาแล้วตั้งแต่ปีห้าศูนย์แล้วล่ะ
โอ้อาจารย์เว้าม่วนคักอีหลี
ยังเสียงหนุ่มน้อยอยู่เหรอครับ
ครับผม
<laughs> นี่โชคดีนะเนี่ยวันนี้ถือว่าโชคดีมากเลย
ครับ ขอบคุณอาจารย์ล่วงหน้าด้วยครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้
ที่โทรมาเนี่ย ใช่ ใช่ใช่ งวดเนี้ยรับรอง ทีเด็ดเลยแหละงวดเนี้ย
โอ้ ครับ อันอาจารย์เป็นเลขคำนวณบ่ครับ
ใช่ครับเป็นเลขคำนวณครับคำนวณสดๆงวดต่องวดนี่เลยแหละครับ
อืม
อืม ครับครับ สถิติเป็นยังไงอาจารย์เล่าคร่าวๆให้ เก้ามาเชียร์ฟังหน่อยครับอาจารย์
อ่าสถิตินี่นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเดินดีจะมีสะดุดงวดเมื่อกี้อะ
อ้าว
งวดเมื่อกี้เนี่ยผมให้
ครับ
ให้ซื้อข้างบนข้างล่างเป็นหกหนึ่งกับหกสี่ มันก็ได้แค่หวัดเสียวเพราะว่ามันออกหกสามกับหกแปด
อืม แค่หวัด
อาจารย์สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
ค่ะป้า
สวัสดีนะ
ค่ะ
พอดีไปเปิดดูช่องของใน YouTube เราเห็นนำเชียร์ก็โอ้
ค่ะ
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าก็เลยแบบเอองั้น
<laughs>
<laughs>
ครับขอบคุณอาจารย์
ก็อยากจะแบ่งปันให้ ได้รับโชคกันบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อ่า ลองดูลองดูเนาะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่หลุดงวดเมื่อกี้นี่แหละ
อืม
อืมอาจารย์
ส่วนมากเซียนก็จะหลุดเยอะครับงวดเมื่อกี้ มันออกไม่ตรงวันหรืออะไร
โอ้หงายหลังไปตามๆกันแหละครับงวดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
โอ้
ก็ไม่ว่ากันเนาะเราพูดกัน
ค่ะ
ครับ
ถึงข้างไปข้างหน้าดีกว่าเพราะว่าข้างหลังมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
<laughs>
อ่ามาวัดดูกันว่าข้างหน้ามันจะเดินต่อไหมแต่งวดนี้ผมคัดเอา สูตรที่ยังเดินดีที่ที่ว่าเดินดีมากๆอ่ะเอามานำเรียงกันใหม่
ครับ
แล้วคิดว่ามันจะเดินต่อไป
อืม
เพราะว่าในสูตรที่ผมทำไปเนี่ย ผมแจกจ่ายให้กับสมาชิกไปตั้งแต่วันที่สองเลยนะ
อืมค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันที่สองนะฮะอ่า ไม่ใช่เพิ่งจะมาทำเสร็จวันนี้นะทำเสร็จตั้งแต่วันที่สองแล้ว
อ๋อ ทำเสร็จวันที่สองครับ
ตั้งแต่วันที่สองเลยแจกเข้าไปหมดแล้ว ในกลุ่มสมาชิกของผมเนี่ยผมแจกให้ไปหมดแล้ว
อาจารย์เพิ่นเพิ่งโทรหาเราเนาะ
ครับ
ใช่พอพอดีผมเปิด YouTube เห็นพอดีเลย แล้วเห็นเบอร์พอดีผมก็เลยโอ้เดี๋ยวจะลองโทรไปหาซิผมตื่นแต่เช้าวันนั้นผมโทรไปแต่เช้าเลยอ่ะอ่า
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ลองดูลองดูเผื่อจะมีโชคร่วมกันเนาะ
ค่ะ
อ่า ลองดูนะ
ครับ
ลองไปพิจารณาดู
ลองดูอาจารย์ สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับ
ครับผม
พร้อมแล้วครับอาจารย์งวดนี้เดี๋ยว
อ่าโอเค
ครับ
งวดนี้นะ
ครับ
ข้างบนข้างบนนะครับ
ครับผม
หลักสิบจดไว้เลยนะหลักสิบเลขเด่นคือศูนย์สองห้า
ครับ
ศูนย์สองห้าหลักสิบ
ใช่หลักสิบนะ
ครับผม
หลักหน่วยคือศูนย์สองแปด
ศูนย์สองแปดคือหลักหน่วย
ใช่
ครับผม
หลักหน่วย ทีนี้ลองจับมาประกบกันนะ มันจะได้ทั้งหมดเก้าชุดก็คือศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์แปด สองศูนย์ สองสอง สองแปด ห้าศูนย์
ครับ
ห้าสอง ห้าแปด มีเก้าชุดใช่ไหมครับ เขียนเสร็จยัง
เดี๋ยวนะอาจารย์ศูนย์ศูนย์สองสอง
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์แปด
ครับผม
สองศูนย์ สองสอง สองแปด
ครับผม
ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด
ครับ
อ่า ทีนี้ผมจะมีเลขที่ว่าเป็นคู่ชุดน่ะ เลขเดินดีน่ะ คู่ชุดคู่แรกนะฮะ คู่ชุดคู่แรก เขียนไว้เลยนะ
ครับอาจารย์
ศูนย์ มันจะได้อ่ะ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ครับ
ศูนย์สองสามเจ็ด
ใช่ ทีนี้พอเราเราได้เลขคู่ชุดคู่แรกปั๊บ เราก็เอาไปตัดตัดในเลขเก้าตัวไง
อืม ครับผม
อ่า เอาขีดค่าออกไปเลยนะ ผมจะบอกนะ
ครับ
อ่า อันไหนที่ไม่มีในศูนย์สองสามเจ็ด
อ๋อ
ห้าแปดใช่ไหม
ครับผม ห้าแปด
อ่า ค่ามันออก ขีดกากบาทไว้ห้าแปด
ครับผม
อ่า มันได้ตัวเดียวใช่ไหมที่ค่าออกไป
ได้ตุด
อ่าเลขเด่นตัวเลขเด่นชุดที่สองนะครับ
ครับ
ที่ชนกันแล้ว ยังไม่เคยผิดเลยเดินมาตลอดดีมาตลอดคือห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ใช่ ทีนี้เราก็ไปดูในเลขที่เก้าชุดเมื่อกี้ที่วางไว้น่ะ
ครับผม
อ่า ศูนย์ศูนย์ไม่มีค่าออก
ครับผม
ศูนย์สองไม่มีค่าออก
ครับผม
ศูนย์แปดไม่มีค่าออก
ครับ
อ่า สองศูนย์ไม่มี
ครับผม
สองสองไม่มี
ครับ
สองแปดไม่มี
ครับผม
เหลืออยู่ห้าศูนย์กับห้าสอง ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมใช่
อืม
อ่างวดนี้ผมให้ไปเลยคือ ข้างบนวิ่งห้าเหลือห้าศูนย์กับห้าสอง
จับคู่เหลือห้าศูนย์กับห้าสอง
ใช่ตัวเต็งเลยนะตัวเต็งเลยคือห้าศูนย์นะ
เน้นห้าศูนย์
เน้นห้าศูนย์ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยที่คนไหนที่ชอบเล่นสามตัวนะ
ครับอาจารย์
หลักร้อยจะมีอยู่ อ่าเดี๋ยวนะ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย หลักร้อยแล้วชนได้สี่ตัวเดี๋ยวนะผมเปิดแป๊บเนี่ย
ฟังฟังไปนำกันเด้อพี่น้อง
อ่าฟังไปด้วยกันนะครับนะ
ครับ ฟังไปด้วยกันเด้อครับผม เพราะว่า
อาจารย์ละเอียดมากเลย
แอดมินก็มาเชียร์จีลงเฉพาะที่อาจารย์
ใช่ใช่ใช่ฮะ
คัดมาเด้อครับผม
คัดให้เลยครับตอนนี้คัดให้เลย
ครับ
ก็ดูว่าคนไหนที่ชอบสองตัวก็สามารถ เอาไปซื้อได้ก็คือห้าศูนย์กับห้าสองตัวเต็งคือห้าศูนย์เลยนะ
ห้าสองครับ ครับผม
ใช่
อืม
อ่าทีนี้ ตัวหลักร้อยเนี่ย สามสูตรที่ใช้ชนกันมันได้ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ศูนย์ห้าเจ็ดแปด หลักร้อยครับผม
ใช่ มันก็จะกลายเป็นมันจะกลายเป็นว่า เลขก็คือศูนย์ห้าศูนย์
ครับผม
ห้าห้าศูนย์
ครับ
เจ็ดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์นะมีอยู่สี่ชุดนะครับนะ
ครับผม
อ่า นี่แหละนี่คือหลักร้อยที่จะเอาไป
คือชุดเน้น
ประกบ ชอบมีมีมีเลขที่ชอบไหม
อีกอีกอีกชุดถ้า ครับชอบอยู่อาจารย์ครับผม
ฮะ ครับผม
นำเชียร์ชอบไหมห้าศูนย์กับห้าสอง
ห้าศูนย์มักห้าศูนย์
ครับ
ห้าสอง
ใช่ห้าศูนย์ผมมั่นใจมากว่ามาแน่ๆงวดนี้ เลขเลขเด่นวิ่งห้า และตัวเน้นก็คือห้าศูนย์ชุดเดียวเลย
ครับ ไม่เจ็ดห้าศูนย์ก็แปดห้าศูนย์นะอาจารย์เนาะ
อ่าสวยไหมล่ะครับ
<laughs> ครับผม
หลักร้อยที่เดินดีก็คือศูนย์ห้าเจ็ดแปดเนี่ย ที่ยังไม่เคยผิดเลยเลขสองศูนย์ชนกันมาได้ศูนย์ห้าเจ็ดแปด
ครับ
อ่าโอเคนี่คือข้างบนนะ
ครับอาจารย์
อ่า ส่วนข้างล่างทีนี้ข้างล่าง
ล่าง
ข้างล่างเนี่ย อ่า ข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ เด่นอยู่ที่หนึ่ง
ล่างเด่นหนึ่งครับผม
เด่นหนึ่งครับผม
วิ่งหนึ่ง
ซึ่งเลขเด่นเนี่ย เลขเด่นที่ผมบอกว่าเด่นที่หนึ่งก็คือ ชุดแรกเลยนะมันได้หนึ่งสองเจ็ดแปด
หนึ่งสองเจ็ดแปดครับผม
อ่าชุดที่สองมันเป็นหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ใช่และอีกตัวหนึ่งมันศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ศูนย์หนึ่งแปดเก้า
ใช่ใช่ ในกลุ่มนี้มองดูแล้วมันเด่นอยู่ที่หนึ่ง
หนึ่งใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะมันมองเห็นเลยเป็นเลขหนึ่งเลย
มา มาทุกสูตรเลยหนึ่ง
ใช่หนึ่งมาทุกสูตรเลย
วิ่งหนึ่ง
แล้วทีนี้หลักสิบ หลักสิบเลขล่างก็คืองวดนี้คือศูนย์หนึ่งหกครับผมหลักสิบเลขล่างสามตัวนี้
หลักสิบล่าง ศูนย์
ศูนย์หนึ่งหก
หนึ่งหก
แล้วก็หลักหน่วยล่างคือหนึ่งหกเจ็ด
หน่วยล่างหนึ่งหกเจ็ดครับผม
ใช่ ตัวที่ผมประกบไว้ให้เรียบร้อยนี่ก็คือมันจะมีหนึ่งห้าห้าหนึ่งกับหนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งครับผม
ใช่ครับ ทีนี้เน้นตัวเดียวเลยเน้นตัวเดียวเลยก็คือชุดเดียวเลยคือหนึ่งหกหกหนึ่งครับผม
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่งโอ้ อันใช่มั้งอาจารย์ครับผม
เน้นตัวเดียวเลยชุดเดียวเลยฮะหนึ่งหกหกหนึ่งพวกนี้ เพราะเพราะในกลุ่มที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยกลุ่มตัวนี้นะครับนะที่ผมจับหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ศูนย์หนึ่งแปดเก้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นสองสูตรที่ชนกันได้หนึ่งสองเจ็ด เขียนไปเลยนะฮะเขียนไว้เลยหนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ใช่ชนอีกชุดหนึ่งก็เป็นหนึ่งสามแปดเก้า
หนึ่งสามแปดเก้า
อีกชุดหนึ่งเป็นศูนย์หนึ่งสองสี่
ศูนย์หนึ่งสองสี่
ใช่กลุ่มนี้จะเป็นเลขหนึ่งหมดเลยเห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับหนึ่งที่ไม่มีหนึ่งเลยนะฮะมันจะเป็นเลขเด่นแบบว่า เดินเดินไปใบตรวจอีกติดหน้านี่ถูกมาทุกงวดไม่เคยผิดเลยที่ผมคัดมาเนี่ย
อืม
ครับ
ใบตรวจนะอ่ามันจะเป็นเลขหกตัวอยู่สี่ศูนย์เลขห้าตัวอยู่สี่ศูนย์ เดี๋ยวเขียนไว้เลยนะ
ครับอาจารย์
อันแรกสูตรที่หนึ่งคือสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
โอเคสูตรที่สองก็คือสองสามสี่ห้าหกแปด
สองสามสี่ห้าหกแปด
สูตรที่สามคือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สูตรที่สี่คือสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่าอันตัวที่ห้านี่คือสามห้าหกเจ็ดเก้า
สามห้าหกเจ็ดเก้า
เราจะมองดูแล้วว่าห้าสูตรที่เอามาชนกันที่ไม่มีหนึ่งเนี่ย มันเด่นอยู่ทั้งหมดนี่คือห้ากับหก ลองมองดูนะครับนะในห้าสูตรเนี่ย
ครับผม
เพราะฉะนั้นงวดนี้ข้างล่างถึงให้วิ่งหนึ่ง
ห้ากับหก
ประกบกันหนึ่งห้าห้าหนึ่งและหนึ่งหกหกหนึ่งเพราะทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมีหนึ่งทั้งคู่ แต่มันเน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งเพราะว่าในหลักสิบหลักหน่วยกลับไม่มีห้า
อืม
เห็นไหมฮะ หลักสิบศูนย์หนึ่งหกหลักหน่วยหนึ่งหกเจ็ดเห็นไหมครับ
ครับผม
นั่นแหละผมถึงเน้นงวดนี้หนึ่งหกหกหนึ่งข้างล่างวิ่งหนึ่ง ลองดูนะเห็นน้ำเชียร์บอกจะได้บ้านหลังใหม่ไม่แน่นะ
<laughs> สาธุ
อ่าอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะเจ็ดเออที่ว่า
ค่ะ
สามตัวเนี่ยลองซื้อลอตเตอรี่ดูเด้อ
สามตัวเนาะ
สามตัว
อ่ะใช่ที่มีห้าศูนย์เนี่ยผมให้ไปสี่ชุดใช่ไหม
ครับ
ตรงๆเลยนะเนี่ย เลขตรงๆเลยนะเนี่ย
ครับผม หลักตรงแล้วใช่ไหมครับ
เห็นบอกน้ำเชียร์บอกผมดูบอกน้ำเชียร์บอกจะได้บ้านหลังใหม่นะว่างั้นฝันดีฝันดีมา
<laughs>
<laughs> ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
อาจจะอาจจะมีโชคร่วมกันในงวดนี้ก็ได้ผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกนี่แหละ
เลขเบิลเด้อค่ะอาจารย์
ก็เลยบอกเออลองดูซิลองซื้อแบ่งปันซิเผื่อจะเป็นโชคมีโชคร่วมกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่านี่แหละฮะ
อ๋อ
ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ครับถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจหนูเลขเบิ้ลอยู่ค่ะห้าห้าศูนย์
เออ ดูตัวนี้อย่างสวยเลยนะห้าศูนย์นี่สวยมากในบรรดาสี่ชุดเนี่ยตัวนี้สวยที่สุดเลย
ค่ะ
อืมห้าห้าศูนย์นี่เหรออาจารย์
ใช่หาลอตเตอรี่ได้รีบหาเลยตัวนี้สวยที่สุด
ค่ะ
<laughs>
ครับ
<laughs>
อ่า
<laughs> ครับผมเอาลองเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับลองดูนะ
ขอบพระคุณ
อาจารย์นำเชียร์นึกว่าเป็นอายุสามสิบเนาะ
ลองดูนะ โอ้
<laughs> เสียงนุ่มเสียงหวาน
ผมเป็นข้าราชการบำนาญครับ
ครับ
ค่ะ อยู่ใกล้พ่อจอหอไหมคะ
กินบำนาญมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะฮะ
อยู่ใกล้พ่อจอหอไหมพ่อจอหอก็เป็นข้าราชการใหญ่เหมือนกันค่ะ
โอ้ไม่ไม่หรอกครับผมอยู่ท่านจอหอผมอยู่ฝั่งทางนี้ผมอยู่ฝั่งมาทางด้านที่จะไปกรุงเทพไปฝั่งทางโคกกวดมาทางนี้อำเภอทางด้านนี้
อ๋อโคกกวด
อืม
ใช่
ผมก็
อำเภอเมืองอยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยฮะแต่ว่าเลยมาทางนี้จะมาจก
ครับ ผมก็เคยไป บวชอยู่แถวนั้นอยู่ครับผม
เลยฮะ
ครับ สมัยเป็นเด็ก
โอ้ผมอยู่หมู่บ้านลุงนิรันดร์บ้านยางใหญ่เนี่ยอยู่หลังบ้านใหญ่ใกล้ๆบ้านยางใหญ่
<laughs> อ๋อผม ผมอยู่บ้านบ้านดอนครับ บ้านใหม่บ้านดอน
โอ้บ้านเกือบถึงบ้านดอนเลยฮะบ้านผมนี่อยู่เกือบถึงบ้านดอน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่อยู่บ้านยางใหญ่ใช่ไหมบ้านยางใหญ่เสร็จขึ้นไปบ้านใหม่บ้านดอนไง
ครับ
บ้านใหม่บ้านดอนนี่เขาอยู่อ่างห้วยยางใช่ไหมอยู่ตรงข้ามใช่ไหมล่ะ
โอ้
ครับอาจารย์
น้ำเชียร์ได้สมาชิกคู่ปะทะพ่อจอหอแล้วบัดนี้
อ่าลองดูลอง
เซียนโคราชด้วยกัน
แม่นคนสำคัญมาอีกแล้วบัด
ดูนะ ใช่ใช่เป็นผมเป็นสูตรเลขเด่นที่เดินดีแหละก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันดูนะ
ครับ
ค่ะ พ่อร้องอีกเนาะโอ้ยอย่าทิ้งน้ำเชียร์ไปไสเด้อค่ะ
อ่า <laughs> ลองดูลอง
<laughs>
ลองดู
ดูเพิ่ง
ค่ะ
ลงให้น้ำเชียร์นี่แหละ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณ
เปิดเปิดเห็นพอดีแล้ววันนั้นเห็นโทรศัพท์แล้วเห็นบอกว่าฝันดีว่าใส่จะได้บ้านใหม่อาจจะได้ลอตเตอรี่งวดนี้แล้วมั้ง
ค่ะ <laughs>
<laughs>
<laughs> ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผมครับผม
เอาอาจารย์กะเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับครับ
ขอบพระคุณสำหรับแนวทางครับผม ลองเบิ่ง
โอเค
งวดแรก
แม่นอยู่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับงวดแรกเผื่อจะเฮงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
โชคดีโชคดีครับผม
อาจารย์
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีเช่นกันครับผม
ครับพี่น้องเอาก็ลองเบิ่งเด้อครับผมสำหรับอาจารย์คำฟ้าครับพี่น้อง เพิ่นก็มีสูตรเด็ดอยู่เด้อครับแอดมินก็มาเชียร์คงสิบ่ได้ลงให้เด้อครับผมที่อาจารย์ไล่ไปว่าหันก็ลองไปฟังไปนำกันเด้อครับผมจะเอาเฉพาะเลขที่อาจารย์จับมาให้แล้วเด้อครับผม
เพิ่นนั่นบ่บ่ได้เว้าเร็วเนาะ
ครับ
เพิ่นเว้าแบบว่าละเอียด
ฟังละเอียดอยู่
ค่ะ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซี้เดะเฒ่า เพิ่นว่าเพิ่นนั่นเราอัดคลิป พี่น้องบ่ค่อยได้ยินเดะ
เสียง
แม่น เสียงอั่น อั่น ผู้เพิ่นให้สัมภาษณ์แหม
อืม
เจ้าต้องไปซื้อใหม่เดะ
ครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยครับผม
ค่ะ
จะได้นำไปปรับปรุงครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาเลขของอาจารย์คำฟ้าไปพิจารณาเด้อครับผม บนล่างก็สองหางเน้นๆนะพี่น้องเนาะบนเพิ่นให้วิ่งหา เน้นก็คือหาศูนย์กับหาสองนี่ครับผมสองหางหลักร้อยเพิ่นมีศูนย์หาเจ็ดแปดครับ จับคู่เอาเลยครับผม เลขล่างอาจารย์ก็จับมาให้ก็มีหนึ่งหาหาหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งครับเน้นหนึ่งหกหกหนึ่งเด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาครับสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่น้องสุโขสุคน ถูกหวยเลือเงินไปนำกันงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้านี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ